สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ เปิดน้ำใส่แท้งแล้วนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะมาลองก๊อกนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดใส่ห้องน้ำข้างนอกดูนะคะ ว่าน้ำไหลแรงไหมเราต้องพิสูจน์นะคะ ต้องพิสูจน์ว่าน้ำเรานะคะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวภาษาจะลองดูทั้งสองก๊อกนะคะ ไม่แรงเลยน้ำยังไม่เต็มนะ โอ้ยมันยังไม่ไหลแรงเนาะเดี๋ยวรอน้ำเต็มก่อนนะคะตอนนี้น้ำไหลไม่แรงนะคะ เดี๋ยวเรารอดูตอน เพราะว่าตอนนี้น้ำเพิ่งจะเลยก้นแท้งไปนิดเดียวนะคะ ลุงเสือก็เลยอยากให้มาลองเปิดดูนะน้ำบารันได้เต็มแท้งมั้งไหลค่อยๆหนึ่งเดี๋ยวถ้าเบิ้งน้ำเต็มแท้งก่อนจังเปิดเบิ้งใหม่ เดี๋ยวมาดูนะคะ หลังจาก <laughs> ลุงเสือเริ่มลืมปิดวาล์วนะคะบัดนี้เปิดได้สองก๊อกอยู่บ่
เพราะว่าข่อยใส่ได้ข่อยตรงนี้ตรงนั้นตอนนี้ก็เปิดรุดแล้ว
นะเจ้าของมาปิดประตูน้ำไว้ เออซ้ำเก่า
มันทำนี่ละ
อืมแต่ว่ามันสิเสมอบอถ้าเราเปิดหลายก๊อก ลองไปเปิดข้างในเบิ่งพร้อม สมมุติว่าถ้าเราใส่พร้อมกัน
ที่บอกนะ
ปิดเลยล็อกไว้
ฮะ ฮะ
จากปิดก๊อกเบิ่งดู
โอ้ล่างก่อนอยู่บ่เนี่ยนี่
อ๋อก็ออกแต่ว่าน้ำคือบ่แห้งโอ้ยเขาก็กดไว้อยู่หันเลยถ้าไปไปกดเฮ็ดจังซั่น
ให้ดูเก่าอยู่ดอก
แต่ว่ามันสิใส่พร้อมกันได้บ่มันสิคือเก่าอยู่บ่
มันก็สิ
ฮะ ในห้องน้ำก็เปิดเลย
แล้วห้องน้ำก็เปิดผู้ใดไปเปิด โอ้ ไปไปไป สรบิกบ่
บิ๊ก บิ๊ก
แม่นสิเลย บิ๊ก มึงเปิดน้ำห้องน้ำบ่
อันนี้เราเปิดสองก๊อกนะคะเปิดสองก๊อกมันก็ไหลปกตินะคะเดี๋ยวลองนะคะเดี๋ยวลอง ว่าเราใช้หลายๆก๊อกนะคะน้ำมันจะเสมอไหม เดี๋ยวลองไปเปิดห้องน้ำข้างในดูนะคะ ตำหน้าตำหลัง เรา เดี๋ยวเรามาลองนะคะถ้าเกิดเราเปิดห้องน้ำข้างในด้วยนะคะ มันจะ ไหลแรงหรือเปล่า ก็ไม่ เหมือนเดิมนะคะก็เหมือนเราใช้ไดนะคะ ไม่ได้นะ ความแรงดันไม่ได้นะคะเดี๋ยวรอดูตอน เดี๋ยวรอดูน้ำเต็มถังนะคะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเต็มถังเดี๋ยวเราจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ยังไงเราก็จะ อ่า ได้ถามช่างนะคะช่างผู้ที่เขาเคยทำนะคะ ว่าจะได้ใช้ปั๊มอีกตัวไหมนะคะ วันนี้แดดแล้วนะคะ เปิดได้ทีละสองก๊อก แล้วเดี๋ยวจะได้ปรึกษาสร้างอันผู้เขาเคยเห็ดก่อน แม่นจ้า <laughs> ลุง ให้ลุงเสือขึ้นพิสูจน์นะคะว่าน้ำใกล้จะเต็มหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะหาวิธีนะคะ น่าจะได้เปลี่ยนท่อเดินหมดนะคะ ท่อที่เราส่งน้ำนะคะ น่าจะเปลี่ยนเป็นท่อนิ้วหมดนะ เพราะว่า น้ำมันยังไม่แรงนะคะ ใกล้ละบอ นานถ้ากระไดเคิงทางบ่แม่นน้อยๆมันจะสิไปเต็มไว้ปานนั่นเนาะ <laughs> ลุงเสือปีนขึ้นปีนลงนะคะ กระดับกระดับตัวบ่ทันได้พอชั่วโมงอยู่ แมลงจังเปิดไฟอีกก็ได้ เดี๋ยวเราจะพักได้ก่อนนะคะ <coughs> พักได้ก่อนจริงๆมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะคะ เราเปิดไว้ อ่า นานก็ได้นะ แต่ลุงเสืออยากให้พักใดก่อนเดี๋ยว แดดอ่อนๆนะคะ เราก็ค่อยอ่าเปิดไฟอีกนะคะ ปิดระบบก๊อกในห้องน้ำ ไดเราก็อยู่ข้างในนะคะ นี่ค่ะ คืออันนี้เป็นเบเกอร์นะคะ นี่ พอเราเลิกใช้เราก็ต้องมาเอาตัวนี้ลงนะคะ ถ้าเราเอาตัวนี้ลงปั๊มมันก็จะเลิกทำงานนะคะ เพราะว่าปั๊มเรามันไม่ใช่ระบบตัดไฟนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรา เปิดไว้มันก็ไดมันก็จะทำงานอยู่ตลอดนะคะ ถึงเราจะไม่เปิดก๊อกนะ ถึงเราจะปิดก๊อกนะไดมันก็ยังทำงานอยู่นะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ